ขอบคุณนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมไม่เจ็บไม่จนและไม่จนกว่าใครนะครับผม
เป็นไงสมบัติ สบายดีไหม ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยสมบัติ ครับก็สวัสดีครับผมตอนนี้ มี
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ่าโห
กับบอกกันเนาะ
ครับผมตกเอาแบบจ่อๆเลย อันนี้คนหลายกับเอ่อคนหลายสองเชือกเนาะ
สองเชือกพังคันเงินแล้วก็ลูกพายมงคลน้อย
ครับผมอันนี้
สวัสดีครับผมช่องพายภูผาพังบวี่นะครับผมพายภูผาครับ
ครับอันนี้
สวัสดีครับพายน้ำแตงครับผมช่องพายน้ำแตง
ช่อง
ครับ
ครับ สวัสดีครับฟังพี่ดาวครับผม
เออเหลือเหลือสีนวลเนาะจะไม่มา
ครับครับ
อันนี้ก็ช่องพังคันเงินเนาะ ครับพังช่องพังคันเงิน มงคลน้อยเนาะอันนี้เอาไปคนหลายเอาไปสามถุงช้างสองเชือก
ครับผม
คนอ้วนช้างออกกำลังกายเมื่อวานเอาไปสองครับ แล้วก็คนมอส เอาไปหนึ่งถุงพี่ดาวหนึ่งถุง แล้วก็ชัยมงคลสอง นะครับสีนวลหนึ่งอ่ะนะครับ ผมแบ่งกันไปเลยนะครับ ผม แล้วก็เอาไปให้ปากกายแก้วด้วยนะครับ ปากกายแก้วช้างว่ายน้ำเอาไปสองถุงแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือจะเอาไปให้พังสมบัตินะครับ
ผมไปเอาไปแก้วผม
ครับผมได้ครับผมที่ใกล้กันใช่มงคลเดี๋ยวคนหมดเอาไปน้ำบ่ครับใช่หมดเอาไปสามเลย พี่เนกสิมาเอาบ่ พี่เนกเอาไปให้คนหลายก็ได้
เออไว้ไว้นี่มันอะไร
ครับ คนเนกเอาไปให้คนหลายชีนวลชีนวลเนี่ย ชีนวลให้มาเอา
ของ ของน้องโพด
ครับผม
หนึ่งหนึ่งถุงครับ
ประกายแก้วกับภูผาครับ
ครับประกายแก้วกับผู้ผาสองนะครับ อันนี้ก็
อันนี้ชัยมงคลกับน้ำแตงครับผม
ครับชัยมงคลน้ำแตงสามถุงนะครับผม
เอาอะไรมาแก้ของก่อยกินนี่
เปิดร่มครับ เปิดร่ม
กินได้เป็นหยัง
อันนี้ก็
ไม่อยากขอมันไม่ได้ซื้อมาให้กินนะ
ขันเงินมงคลน้อยโพเงินนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสมบัติแล้วก็ ชีนวลนะครับ สมบัตินี้จะให้เยอะกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ผม ว่าไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับแม่ เอฟ ซี ท่านบอกมาแบบนั้นนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมอ่ะ มีอะไรฝากถึงแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยคนหลายคนอ้วน
ครับขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี มากๆนะครับที่ฮะ
ครับพี่พัดครับผม พี่พัด
ที่วัด
พี่พัดพี่พัด
ที่พาที่พา โอ้ยเนี่ยว่าพัดว่า
หูเนาะเท่าเท่าแล้วบ่ไม่ใช่ได
หัวเปลี่ยนสีพ่อฉันยังหูดีเลยโอ้
<laughs>
ตายเลย หัวกับเปลี่ยนสีเดียวฉันยังหูบ่ดีเลย
เอาอายุหลายก็งูอาทิตย์อ่าอวยพรให้แม่แม่ เอฟ ซีนะครับ
จะว่าที่ฐานไม่เว้ยว่าทีนะ
อาทิตย์ <laughs> บอกผิดบอกผิด
นั่นน่ะ คนว่า จะว่าจะเข้าแหม
เออ
โอ้
บอกผิดบอกถึงเนาะ
ขนาด
เป็นมันสุดเลย
เป็นมือซุ่ม
เป็นบทซุ่มมันแห้ง คือเป็นคือแซงคือติง ครับก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเนาะ
ครับ
ที่เข้ามารับชมในช่อง อ่ากลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา แล้วก็ต้องขอบพระคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับ ผมที่ เมตตาน้องช้างของเราทุกๆเชือกนะครับผม ก็ให้มีอายุมั่นขวัญยืนลำลำรวยๆเด้อไม่ผ่านเด้อสาธุ
ครับผมเอา
สุขมันมาครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมคุณพิพัฒน์ มากๆเลยนะครับผมที่เมตตาคุณช้างวัฒนธรรมของเรานะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมก็ขอให้คุณพิพัฒน์นะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมไม่เจ็บไม่จนและไม่จนกว่าใครนะครับผมสาธุ
โอ้มันนี่คนก็บอกดีแต่ว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับผม
<laughs> ทำการบ้านมาดีนะครับผม
ครับ
ครับผม
เตรียมต่อ
ครับผมก็ขอขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะครับผมที่ ให้น้องช้างทุกๆเชือกเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่ะ สำ
เรียนตอบเลย
สำหรับข้าวหมื่นนี้ก็ได้กินไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแทนหลายเชือกนะครับก็มี ขันเงิน มงคลน้อยภูผานะภูผาก็ประกายแก้วเนาะครับไปประกายแก้วนี่ก็คำแตงเจ้ามงคลพี่ดาว
ครับ
นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ครับ ไปคุณอ้วนเสร็จแล้วเนาะเอาไปให้ช้างครับผม
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
นะครับตอนนี้นะครับผมเราก็ขับรถมาที่ พังสมบัตินะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอ้น้องว่าลง
ไปเลยไปเลย พอพอพอ พังสมบัติกำลังนอนนะครับ สงสัยตอนกลางคืนยุงเยอะนะครับผม
ต้องเดินไปไหม
มาเลยขับไปเลย
ตัวเขาตื่น
นะครับผมพังสมบัติกำลังนอนอยู่นะครับผม ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขอโทษด้วยโอ้ขยับสั่นสั่น เบรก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  เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อย
เขาตื่นเดินไปสิ
เดี๋ยวค่อยขับรถมานะครับพังสมบัติสงสัยตอนกลางคืนไม่ได้นอนนะครับยุงเยอะนะครับ นอนกลางวันนะครับ น่าสงสารจังเลยสมบัติ ลุกแล้วลุกแล้ว นอนเล่นนะครับผมนอนเล่นโคลน เป็นไงสมบัติ สบายดีไหม ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยสมบัติ มานี่เร็วกินกล้วยเร็ว นอนนะครับผมนอนกลางวันช่วงกลางคืนอาจจะยุงเยอะนะครับ ก็เลยได้มานอนกลางวันนะครับ เล่นโคลนมอมแมมเลย กินตออันนี้ก็ ควานเขาผูกให้กินตอสั่งข้าวนะครับผม มานี่เร็วมานี่เร็ว กินกล้วยเร็วกล้วยเร็วกล้วยเร็ว เดี๋ยวดูก่อน มานี่เร็ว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  วันนี้เร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็วกินกล้วยไหมจ้าสวยๆก่อนเร็ว วันนี้เร็ว วันนี้เร็ว โอ้ยมีเสียงด้วยสวัสดีค่ะก่อนเร็ว จ้าก่อนที่สวย สมบัติจ้าก่อนเร็ว มาขับมานี่ โอ้มีเสียงด้วยนะครับผมมีเสียงด้วยสมบัติ กินกล้วยไหมเร็ว แล้วก็เอากล้วยมาให้นะครับผมมาให้สมบัติสามถุงนะครับผมเรากล้วยมาให้สามถุงเลยเพราะว่าเขา อาจจะไม่ค่อยได้กินแบบเพื่อนๆนะครับผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็อยู่แต่กับที่นะครับ <coughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็วกินกล้วยก่อนเร็ว สมบัติมา เดี๋ยวให้น้องไผ่ขออนุญาตโยนให้กันแล้วกันนะครับผมจ้าก่อนที่สวยสมบัติ สวัสดีค่ะก่อนเร็วโบนสูงเสียงด้วย เสียง สวัสดีค่ะที่สวยก่อนเร็ว จ้าก่อน ค่ะอาจจะต้องขออนุญาตควาน
โยนนะคะแม่แม่
ครับผมขออนุญาตโยนนะครับแล้วก็ขอ
ไม่มีควานนะคะ
ขออนุญาตเจ้าของช้างด้วยนะครับผมที่ท่านได้มารับชมคลิปนะครับเราก็ไม่มีเจตนาอย่างใดนะครับเราเอากล้วยมาให้นะครับ เอากล้วยมาให้สามถุงนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณ พี่พัฒนะครับผมแล้วก็ให้น้องช้างของเราทุกๆเชือกเลยนะครับ นี่ครับเขาได้กินกล้วยเขาแล้วก็จะถอนหญ้ากินไปด้วยนะครับ ใน กินกล้วยแล้วก็ถอนหญ้าไปด้วย นี่เล่นโคลนนะครับเล่นโคลนเพื่อป้องกันยุงเมื่อต้องใช้ป้องกันยุงเมื่อคืนนะครับ นั่นเป็นหลักกลางคืนเขานะครับหลักกลางคืนเขา แล้วก็มาน้องไผ่นะครับมากับน้องไผ่ให้น้องไผ่ นะครับอันนี้กล้วยเราก็ล้างมาแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่ถุงใหม่มาแล้วนะครับ ขออนุญาตโยนนะครับผมเพราะว่าเราไม่กล้าเข้าไปนะครับผมไม่มีควานนะครับผม วันนี้อิ่มเลยสมบัติเอาให้อิ่มเลยนะครับผมนี่สามถุงเลย พิเศษเลยนะครับ เราก็ให้ เชือกที่ว่ายน้ำ สองถุงเชือกไหนที่ไม่ได้ว่ายน้ำก็เอาไปเชือกละหนึ่งถุงนะครับผม มีน้อยกินน้อยมีมากกินมากนะครับเดี๋ยวก็จะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับผม รอบนี้เป็นของพี่พัดเดี๋ยว
เร็วมากๆเลย
เอาของ คุณแม่คนรักช้างมาให้อีกนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะได้ไปซื้อกล้วยนะครับ ดูครับผมโอ้
โอ้หวีใหญ่
เอาให้เลยให้น้องได้อิ่ม
เดี๋ยวด้วย
อู้กิน กินเร็วมากๆเลยนะครับกินเร็วมากๆเลย อืม วันนี้ผมก็ได้พาคำหมื่นออกมาอยู่กลางทุ่งนะครับผมมา
กับภูผา
มาอยู่กับผู้ผานะครับกินตอสั่งข้าว
เป็นเป็นเป็นที่นาของภูผา
ครับเป็นที่เป็นที่นาของคนอ้วนนะครับ
โอ้อยู่แล้ว นิ่งแล้ว
ช้าแล้วบ่ เอาไปเรื่อยๆโยนไปเรื่อยให้หมดเลย ไม่ต้องรอให้หมดเลยให้กินให้อิ่มไปเลย
ให้อิ่มเลยวันนี้โอ้อิ่มแป้เลย โอ้คนอ้วนคนต้องช้าแล้ว
ช้าแล้วบ่ แรกๆรีบมากเลยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มจะช้าแล้ว เคี้ยวไม่ทันแล้ว เอากินให้อิ่มไปเลย เอาให้หมดเลยเออนั่นแหละ
โอ้
อ่าเรียบร้อยแล้ว นะครับ
เครื่องจักรช้าแล้ว
น่ารักนะครับน้องน่ารักนะครับเป็นมิตรกับเราด้วยนะครับเวลาเรามีของกินมาให้นะครับ ขอบคุณค่าก่อนเร็วสมบัติจ้าก่อนที่สวย ขอบคุณค่าแม่แม่ยังจ้าก่อนเร็วสูงบน
ลาก่อน
จ้าก่อนที่สวยบนสูง action ก่อน
เออ
สวัสดีค่ะขาด้วยขาขา
ค่ะ
จ้าก่อนยกขาสูง จ้าก่อน เออ
ทำแบบ
ได้กินแล้วก็ขี้เกียจทำนะครับผมเพราะว่ารู้แล้วว่ากล้วยอยู่ตรงหน้าเยอะนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณพี่พันธ์มากๆเลยขอบคุณผู้ใจบุญนะครับใจดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่รักและก็เอ็นดูน้องช้างนะครับวันนี้ก็ได้พามาชม พังสมบัตินะครับผมแล้วก็แจกกล้วยให้กับเพื่อนๆนะครับหลายๆเชือกนะครับสมบัติก็อยู่แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็อาบโคลนนะครับผม อาบโคลนเพื่อป้องกันยุงนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้พี่น้องชาวช้างของเราทุกๆคนนะครับมีอะไรช่วยเหลือได้เราก็จะมาช่วยเหลือเรื่อยๆนะครับผมถ้านะครับมีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สนับสนุนมานะครับเราก็จะ ส่งถึงสมบัติเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องพังกระหมื่นของเราก็เป็นสายบุญนะครับผมแจกกล้วยให้กับน้องๆช้างนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ